ส้ม ปลาร้ารสเด็ดใหม่นะครับ
ปลาร้ายี่ห้ออะไรนะ น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าแม่ชะม้อยนะครับ จากสกลนครนะครับ
อืม อืม อร่อยแซ่บเวอร์
มาลองกันเลยนะครับ
ใช่อะ
นี่นะครับ ตาแม่ชะม้อยนะครับ สูตรเด็ดนะครับ สั่งได้นะครับ สั่งได้นะครับ ว่าง ตาแม่ชะม้อยนะครับ ใส่ไปนิดนึงนะครับ เอาใส่ไปแล้วนะครับ คนนะครับ อาจจะสั่นไปนิดนึงนะครับ ภาพนะครับ ใช้มือเดียวนะครับ เอาใส่มะละกอนะครับ แล้วก็คนนะครับ นี่นะครับ คลุกนะครับ ภาพสั่นๆขออภัยนะครับ ใช้มือ ใช้ข้างเดียวนะครับ ของดีต้องไม่ชะม้อยนะครับ ปลาร้านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มาลองเลยนะครับ ปลาร้านะครับ ของดีต้องไม่ชะม้อยนะครับ
ชิมค่ะ
นี่นะครับ ตาแม่ชะม้อยนะครับ
ชิม
อืม
หวานบ่
อืมเอา
อร่อย ใส่จานเลยเนาะ
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ